ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ผมอัดเทปคือวันที่เก้ากุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่ผมได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ยี่สิบ ปีที่แล้ว วันเวลาผ่านไปเร็วมากครับ แต่ว่าความทรงจำในสิ่งที่ได้ทำงานไปร่วมกับพี่น้องประชาชนร่วมกับส่วนราชการต่างๆก็ยังอยู่ จะถามเรื่องอะไรก็คงยังจำได้เป็นส่วนใหญ่ และเทปวันนี้เนี่ยจะไปออกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็เป็นวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ผมก็ขออนุญาต ส่งความรัก และความปรารถนาดีความห่วงใย มายังพี่น้องคนไทยทุกคนในโอกาสนี้ด้วยครับ วันนี้หัวข้อที่เขาจะให้ผมพูด ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน ผมคงต้องเริ่มต้นด้วย คำพูดของบิลเกตส์ ซึ่งผมว่าเป็นคำพูดที่ มีความหมายมากในตัวเอง บิลเกตส์บอกว่า ถ้าเราเกิดมาจนเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเรายังตายจนเนี่ยมันเป็นความผิดของเรา ที่ไม่พยายามจะดิ้นรนแก้ปัญหา แต่ว่า ถ้าเรายัง ไม่อยากตายจนแต่ยังต้องตายจนเนี่ย คือหมายความว่าเรามีความพยายามแล้วอะไรแล้วยังเราไม่อยากตายจนแต่เรายังต้องตายจนเนี่ย มันเป็นความผิดของรัฐบาล หมายความว่ารัฐบาลมีหน้าที่ สร้างโอกาส ให้กับประชาชนของคนของของของตัวเองทุกคน เพื่อจะได้มีโอกาสได้ สร้างฐานะ แล้วก็ปรับตัวเองจากคนยากจนเป็นคนไม่ยากจน สิ่งเหล่านี้พูดง่ายแต่ทำยาก ผมตอนผมเรียนหนังสือเรียนปริญญาเอกอยู่ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางเทคโนโลยีเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเทคโนโลยีสมัยก่อนก็คือเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือ เขาใช้คำว่าช่วงนั้นอเมริกาเริ่มเกิดทำเรื่องของ ฐานข้อมูลทางด้านพิมพ์ลายนิ้วมือครั้งแรก เขาใช้คำว่า spirit of time แต่ภาษาเยอรมันใช้ว่า Zeitgeist Zeitgeist Z E I T G E I S T แปลว่า spirit of time แปลว่า ช่วงจังหวะของเวลาที่มีความลงตัวทุกอย่าง ความลงตัวในที่นี้เนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าเขาเขามีสามข้อ คือ political support ก็คือว่าการเมืองสนับสนุน แล้วอันที่สอง เขาบอกว่า มี leadership ในการที่จะแก้ปัญหานั้นๆอันที่สามบอกว่ามี know how มีความรู้ ในเรื่องนั้น ผมขอพูดทีทีละเรื่องเรื่อง political support เนี่ย ตอนสมัยผมทำเนี่ย เราประกาศสงครามกับความยากจน เราถือว่าความยากจนเนี่ยไม่ใช่คนจนฮะความยากจน เป็นบ่อนทำลาย ประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่มีความไม่ให้มีความยากจนเหลืออยู่ เพราะความยากจนมีผลทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้วันนั้นผมเริ่มประกาศสงครามกับความยากจนเพราะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อผมจะประกาศสงครามความยากจน ผมก็ต้องทุ่ม ทรัพยากร ให้กับ ในการแก้ปัญหาเพราะมันเป็นสงคราม มันเป็นสิ่งที่ต้องขจัดออกไป วันนี้ผมก็อยากจะถามรัฐบาลว่า รัฐบาล มองความยากจนเป็นยังไงจะประกาศสงครามไหมครับ เราจะได้ซื้ออาวุธ ให้กับการแก้ปัญหาความยากจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยี ตั้ง iCloud ให้กับ พวกการเกษตรเพื่อจะได้รู้ว่าที่ดินตรงนี้เป็นยังไงฤดูฝนฟ้าเป็นยังไงราคาสินค้าเกษตรเป็นยังไงเพื่อจะได้ให้เขา ได้มีความรู้เข้าหาแหล่งความรู้ จะตั้งแหล่งทุนให้เขาไหม จะทำเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการแก้ปัญหาความยากจนไหมเช่นว่าทำไซโล ทำเรื่องของอุปกรณ์ในการแก้ปัญหาเช่นโดรน ในการทำพ่นยาฆ่าแมลงอันนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอันนี้คือสิ่งที่ political support ต้องมีจะเอาจริงไหม สงครามยังไม่เกิดเรายังซื้ออาวุธ แต่วันนี้สงครามมันเกิดแล้วคือสงครามความยากจนเนี่ยมันต้องซื้อ อาวุธเพื่อแก้ปัญหาความยากจนไม่ใช่ซื้ออาวุธไปไปใช้สำหรับสงครามที่ไม่เกิด นะฮะดังนั้นวันนี้ political support จึงเป็นหัวใจสำคัญข้อหนึ่ง ข้อที่สองก็คือ leadership มีภาวะการนำในการจะแก้ปัญหาความยากจนจริงป่ะ อันนี้ต้องถาม นะครับพร้อมจะนำไหม ท่านมี ความมุ่งมั่นไหม มีความต้องการจะขจัดมันจริงๆไหม ถ้ามีต้องลงมาเล่นเอง ต้องทุ่มทั้งตัว ลงไปเล่น เพราะนั้นวันนี้ leadership จึงมีความสำคัญสองข้อแล้วนะฮะ ข้อที่สามเนี่ยจึงเป็นเรื่องของ know how know how เนี่ยผมจะพูด ถึงประสบการณ์ในอดีตที่ทำมา กับ โลกที่เปลี่ยนไปไป เราจะใช้สูตรเดิมมาแก้ปัญหา โลกที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ ต้องปรับสูตร หรือใช้บางส่วน ซึ่งอาจจะใช้ได้ไม่มากนักสูตรเก่าเพราะของใหม่มันเปลี่ยนไปเร็วมากเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะ เน้นเรื่องว่าผมจะพูดเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเป็นหลักแต่ มันทำไม่สำเร็จหรอกครับ ถ้าหากว่า ไม่มี การสนับสนุนทางการเมืองอย่างจริงจัง ไม่มี ตัวนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำลงมาปฏิบัติเองเล่นเอง ต้องถามว่าเอาจริงหรือเปล่า ถ้าเอาจริงไม่มีอะไรยากที่ทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าท่านนายกเองกับผมก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วยกัน เราเคยปฏิญาณตนตลอดว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นจะทำมันทำได้ครับ วันนี้ขอให้โน้ตฮาวบางอย่างเท่าที่ประสบการณ์ที่มีอยู่ ที่ทำมาผมเชื่อว่าผมมีประสบการณ์ตรงนี้เยอะพอสมควร ที่ได้ทำมากับตัวเอง แล้วก็ เดินทางไปรอบโลก อ่านข่าวโน่นข่าวนี่อ่านเทคโนโลยีโน่นนี่ก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเราเอาจริงจัง นะครับถ้าเราจริงจังเราแก้ได้ครับ ก็ ผมขอเริ่มต้นจากอดีตที่ผมทำมา อดีตที่ทำก็คือ ผมคิดง่ายๆครับ ว่าเขาจนเพราะอะไร อ๋อจนเพราะรายได้มันน้อยกว่ารายจ่ายไง น้อยกว่ารายจ่ายจะอยู่ได้ยังไงไปกู้หนี้ยืมสินโดนดอกเบี้ยโดนทวงหนี้มันเกิดมาก็คือรายได้น้อยกว่ารายจ่าย แล้วมีลูกมีเต้าก็เพิ่มรายจ่ายแต่รายได้ไม่เพิ่ม แล้วจะทำยังไง เราจะต้องแก้ปัญหาว่าอ๋อแน่นอนครับ ต้องทำให้รายได้เขามากอันนี้เป็นปัญหาไอ้เป็นมันเป็นหลักไอ้กำปั้นทุบดินเลยเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ถ้าเริ่มเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วยังไม่พอก็ต้องขยายโอกาสให้สร้างรายได้มากขึ้นอีก นั่นคือสิ่งที่เป็นสูตรสำเร็จในอดีต เป็นสูตรง่ายๆแล้วที่สำคัญก็คือว่า ท่านต้องรู้เท่าทัน เศรษฐกิจทุนนิยม ชอบหรือไม่ชอบ เราอยู่ในเศรษฐกิจทุนนิยม เราจะต้องหาทางเข้าใจและสู้กับมันให้ได้อยู่กับมันให้ได้ นี่วันนี้เนี่ย ที่ผมในอดีตเนี่ย ถึงถึงปัจจุบันก็ยังเหมือน เหมือนเดิมหลังจากที่ผมพยายามแก้แต่วันนี้ก็กลับไปที่เดิมก็คือว่า ชาวบ้านไม่มีเงิน ในการจะมาทำทุน ถ้าไม่มีเงินในทำทุนเนี่ย มันก็ลำบาก ที่จะไปทำอะไร ไม่ว่าจะทำทุกอย่างมันต้องใช้ทุนหมดจะเลี้ยงไก่ก็ใช้ทุน จะไปขาย ข้าวโพดในตลาดก็ต้องใช้ทุน การเข้าหาแหล่งทุนจึงเป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่ง ก่อนที่จะคิดว่าจะเพิ่มรายได้อย่างไรเอาละ ตอนนั้นเนี่ย เรา ได้มีการ ให้ธกส ลงไปทำงานกับประชาชน คือทำบัญชีอย่างง่ายๆ เพื่อให้เขาลงบัญชีไปเลยว่าคุณมีรายได้อะไรบ้างครอบครัวนี้ มีรายจ่ายอะไรบ้าง แล้วเขามานั่งดูกันว่าโอ้ รายจ่ายมันมากกว่ารายได้มีอะไรที่ตัดได้ไหมเช่นเมียเข้าร้านทำผม สามีซื้อเหล้ากิน พวกนี้ตัดออกตัดออกตัดแล้วเป็นไง โอ้รายได้กับรายจ่าย รายได้ยัง ยังยังมากยังน้อยกว่ารายจ่ายอยู่ ก็ต้องคิดว่า จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้เขาได้ยังไงเช่นเขาทำทำนา ช่วงระหว่างนาปลูกผักขายไหม ตอนนั้นเนี่ยผมได้เริ่มทำเรื่องของโอท็อป เพราะว่าคนไทยมีทักษะ แล้วก็ทุก ตำบลเนี่ยจะมี ของดีของเขาอยู่เขาก็เริ่มเอามา เราก็เริ่มช่วยเขาออกแบบผลิตภัณฑ์หาตลาดให้ ในที่สุดเนี่ย โอท็อปก็ดังระเบิดขึ้นมา ก็เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว เอาจนเขารายได้มากกว่ารายจ่ายแล้วเขาอยู่ได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราต้องผมเรากลับไปที่ ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เนี่ย คือ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย อาหาร อาหารกับเครื่องนุ่งห่มเนี่ยถ้าไม่มีรายได้เขาจัดการกันเองได้ ส่วนยารักษาโรคก็คือดูแลร่างกายผมก็เลยเราก็เลยสร้างโครงการสามสิบบาทรักษาโรคขึ้นมา ทำให้เขาลดรายจ่ายในการดูแลตัวเอง และทำเรื่องของบ้านเอื้ออาทรบ้านมั่นคง เพื่อจะให้เขามีที่อยู่อาศัย ถ้ามีที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเหมือนนกกระจอกยังต้องทำรังเอง เพราะไม่งั้นจะเร่ร่อนไปไหน ก็ทำรังเพื่อ ทำรังเพื่อให้มีที่พักเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจนก็ต้องมีที่นอนมีที่ซุกหัวนอน ถ้าเราไปดูตามสลัมนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่า บ้านทั้งบ้านห้องเดียวเนี่ย พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน แน่นอนธรรมชาติครับ พ่อแม่นอนกันลูกก็เห็น นี่คือสิ่งที่มัน เราต้องคิดว่า รัฐธรรมนูญในปีสี่เจ็ดในปีสี่สิบตอนนั้นเนี่ยโชคดีตรงรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญบอกว่าให้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทย อันนี้แหละครับที่เป็นตัวกระตุ้น ทำให้ผมต้องดูเรื่องของความยากจนเป็นพิเศษ คนจนคนรวยคนไทยด้วยกัน เราเห็นคนรวยเรารวย แล้วเราหันกลับไปดูคนจน สภาพความเป็นอยู่เขาเนี่ย มัน มันต่ำกว่ามาตรฐานความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาความยากจนจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องไปดูเรื่องของ ปัจจัยสี่ ผมจึงได้ทุ่มทุก ทุกอย่างลงไปที่ปัจจัยสี่ของคนส่วนใหญ่ แต่วันนี้ ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นอีกว่าเอ้ยแค่แค่นี้ไม่พอ บางประเทศ ก็มี ที่เขาเรียกว่า ยู บี ไอ Universal Basic Income ก็ดูว่าเออ รายได้เขาควรจะมีเท่าไหร่เท่าไหร่ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็พูดกันถึงเรื่อง negative income tax ผมก็นั่งคิดเออ วันนี้ต้องเสริมให้เขาอยู่ได้มีความศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่ได้ เพราะฉะนั้น จึงนั่งคิดว่าแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนโอ้ เราให้ทุกคน รายงาน รายได้ทำบัญชีไอ้ทำ แบบฟอร์มสรรพากรหมดถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไม่มีมีรายได้ต่ำยังไงก็ทำแบบฟอร์มมา เราจะเห็นเลยว่าใครมีรายได้เท่าไหร่ คนมีรายได้สูงก็โดนภาษี โดนภาษีแล้วก็ tax ก็เรียกเป็น positive income tax แต่คนมีรายได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่จะไม่สามารถอยู่อย่างมนุษย์ ได้เนี่ย เราก็เติมให้เข้าไป เขาเรียกว่าเป็น negative income tax บางคนบอกเอ้ยคนจนไม่เคยเสีย tax แล้วเราจะไปให้ต้องให้เขายังไง ดูให้ฟังให้ดีนะครับ เขาคนจนก็บริโภค การบริโภคการซื้อของซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันโดนแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับ แล้วบางอย่างของเป็นของที่เอาเข้ามาจากจีนเขาก็เสียภาษีศุลกากรทางอ้อมไปนะ เพราะบริษัทต้องเสีย แล้วเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เขา ก็มีภาษีสรรพสามิตอยู่ในนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ย ไม่มีคนไทยคนไหนไม่เสียภาษีแต่เสียรูปแบบไหนเขาไม่ได้เสียภาษีรายเงินได้เพราะเงินได้เขาไม่ถึงเขตถึงขีดเพราะนั้นมันทุกคนเสียภาษีหมดแต่การทำ negative income tax เนี่ยก็คือการคืน ภาษีบางส่วนมันซึ่งมันอาจจะมากกว่าที่เขาเสียก็ได้แต่มันเป็นการทำให้ มนุษย์มีความเท่าเทียมกัน มนุษย์มีศักดิ์ศรี แล้ววัน การทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะตัดวงจรอุบาท ที่บอกว่าคุณเกิดมาจนลูกคุณก็คือลูกคนจนแล้วก็ต้องจนต่อไป ถ้าเรามีระบบอย่างนี้ ทำให้การศึกษาเขาดีขึ้น ให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีการศึกษา มีการศึกษาโดยที่ แน่นอนครับ เราจะทำเหมือนเก่าไม่ได้ละ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย เรามี pandemic หรือมีโรคระบาด เรามีการล็อกดาวน์ พฤติกรรมของมนุษย์ของการบริโภคทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดทั้งโลกนะฮะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียว เราบอกว่า work from home คือทำงานจากบ้าน learn from home เรียนหนังสือจากบ้านออนไลน์ไป แล้วก็ buy from home ซื้อ online shopping มันเริ่มสร้างนิสัยตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคนเริ่ม เริ่มถนัดในการทำทุกอย่างออนไลน์หมดแล้ว แล้วชาวบ้านอ่ะคนจน ตอนนั้นตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เราเคยมีการแจกแท็บเล็ต พี ซี เพราะเรารู้ ว่า ข้อมูลของโลกเนี่ย มันสามารถเรียกหาได้ผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อให้คนที่อยู่ในมุมไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ได้มีโอกาส ได้รู้เท่าเทียมกัน เราจึงได้มีการแจกแท็บเล็ต พี ซี ทำไมแจกป หนึ่ง ป หนึ่งเนี่ยพ่อแม่ยังวัยเด็กอยู่ พ่อแม่ยังสอนลูกได้ พ่อแม่สมัยใหม่ แต่กับป หก ป หกเนี่ยพ่อแม่เริ่มเป็นคนแก่ อาจจะ ไม่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ละไม่รู้เรื่องอินเทอร์เน็ตละแต่ลูก อายุขนาดนั้นเรียนได้เร็วกว่า ก็อาจจะมาสอนพ่อแม่ เพราะนั้นกลายเป็นว่าทั้ง family ทั้งครอบครัวนี่ สามารถ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ เข้าถึงแหล่งข้อมูล ซึ่งเป็นการค้าเป็นการเงินเป็นโอกาสทางการเงินเป็นเป็นข้อมูลเป็นความรู้ ทุกคนจะได้ฉลาดเท่าเทียมกัน อันนี้แหละครับคือการที่จะออกจากวงจรความยากจน คือการศึกษาการเข้าโอกาสเข้าหาแหล่งทุนแหล่งความรู้แหล่งปัญญาทั้งหลาย นั้นวันนี้ก็ ผมคิดว่า ถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องคำนึงว่าโลกยุคใหม่ ที่กำลัง มีการอินรับด้วยเทคโนโลยีทั้งหลาย เราจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาอุ้มชูคนจนอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มาซ้ำเติม เพราะเราตกอยู่ภายใต้อิทธิพล ของบริษัทแพลตฟอร์มระดับโลกทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เอาเปรียบคนไทย คนไทยเสียเปรียบแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องเสพติดไปแล้ว เสพติดไปแล้ว เราจะทำอย่างไรต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นต้องดึงคนจนขึ้นมา ให้พ้นจากขีดเหล่านี้นั่นก็คือให้โอกาสเขาทางด้านการศึกษาทางด้านเทคโนโลยีระบบการศึกษาไทยต้องเปลี่ยนนะครับกฎหมายนำเนี่ยมันเจ๊งหมดแล้ว เพราะว่า รูปแบบเดิมมันทำไม่ได้ มันต้องไปการศึกษารูปแบบใหม่ จนเมืองนอกเดี๋ยวนี้นะครับเขาไม่สนใจปริญญานะ เขาสนใจว่าคุณรู้เรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเด็กที่ไม่จบปริญญาแล้วรวยกันเยอะแยะไปหมด ก็เพราะว่าเขามีความสามารถที่ค้นคว้าหาความรู้และรู้มากกว่าการสอนในห้องเรียน ก็เลยทำให้เขาสามารถมีอาชีพประกอบหลายอย่างอย่างมีเด็กเล่นเกมคนหนึ่งที่แอฟริกา ไปเล่นเกมเล่นแล้วไปแข่ง e-sport ได้รางวัลมาหนึ่งล้านเหรียญนะเด็กแอฟริกา เพราะฉะนั้นไม่ คือใครจะทำอะไรที่เขาเก่งเนี่ย เขาสอบแสวงหาเอาตัวรอดหมด นั้นวันนี้ต้อง freedom ในการหรือเสรีภาพในการศึกษาต้อง ชัดเจนนะ ต้อง ต้องให้มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเอาเทคโนโลยีกลับไปสู่ ชาวบ้านโดยเฉพาะ เอ ไอ หรือพวก robotic ทั้งหลายหรือโดรนทั้งหลายหรือ cloud ที่เป็นความรู้ที่เขาหาอันนี้ต้องเอาไปให้เขาถึงถึงที่เลยซึ่งไม่ยากนะครับอันนี้เวลาพูดมีน้อยซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำต้องทำถ้าไม่ทำไม่ทันโลกไม่ทันโลกก็คือชาวบ้านไม่ทันโลกแล้วจะใช้ระบบ มาฝึกแรงงานสมัยโบราณไม่มีแล้ว ตอนนี้โรงงานทั้งหลายเนี่ย เขาใช้ robot หมดแล้ว แล้วไม่ใช้ใช้ robot รอบแรกบอกว่าโอ้ความเร็วมีแค่นี้ ไปซื้อ robot เพิ่มความเร็วอีกเพื่อเพิ่มผลผลิตหมด เพราะฉะนั้นชาวบ้านจะกลับไปเป็น labor ไม่ไหวแล้ว เขาจะต้อง ถูกฝึกใหม่ ให้อยู่กับโลกใหม่ได้ อย่าไปคิดมิติเดิมๆจะเห็นชาวบ้านเป็นกรรมกรอย่างเดิมมันไปไม่รอดแล้ว อีกหน่อยรถแท็กซี่ก็ไม่มีคนขับ และคนเหล่านี้ทำไงคนขับรถก็ไม่ต้องใช้แล้วแล้วคุณไปอยู่ไหนหมด คิดตั้งแต่วันนี้ครับถ้าคิดช้ากว่านี้คนชั้นกลางก็จะเป็นคนจนต่อไป ไม่ใช่ว่าเอาคนจนขึ้นมาพ้นเป็นพ้นจากความยากจนนะคนชั้นกลางเราจะตกชั้นด้วยถ้าหากว่าเราไม่คิดล่วงหน้า ถึงเวลาแล้วครับคิดล่วงหน้าตามให้ทันโลกนะครับก็วันนี้ เขาให้พูดยี่สิบนาทีก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ขอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญนิดหน่อย ผมโชคดีฮะ ได้มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตอนมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งผมถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมาก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้คำนึงถึง ภาวะ ผู้นำของนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรี ไม่มีภาวะผู้นำถูกต่อรองทางการเมืองตลอด ก็ทำงานยาก เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ย บางคนคิดว่ามันเป็นแค่กฎหมาย แค่เป็นโครงสร้างบางของไอ้กฎของของการบริหารประเทศบ้าง มันมากกว่านั้นครับ รัฐธรรมนูญเนี่ย มันหมายถึงเศรษฐกิจครับ อยากจะให้เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญหมายถึงเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญที่ มีกระบวนการที่ทำให้ นิหลักนิติธรรม ถูกบังคับใช้อย่างเสมอภาค และเป็นธรรมนั้น จะทำให้ ทุกประเทศมีความเชื่อถือและเคารพเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย หลักนิติธรรมของเราไม่เป็นสากล เขาไม่เคารพเราหรอก เขาไม่เชื่อถือเรา เขาไม่เอาเงินมาไว้ที่ประเทศไทยหรือมาลงทุนในประเทศไทยหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า รัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นแค่ เป็นเพียงกฎหมายเพื่อให้อำนาจและการปกครองเท่านั้น อันนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐบาล มันไม่ใช่ไม่ใช่รัฐะ รัฐธรรมนูญเพื่อรัฐะ หรือเพื่อประเทศและคนไทยทั้งประเทศนั้น ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ มีหลักการของประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมที่เป็นสากล มันถึงจะทำให้คน เชื่อถือประเทศ เมื่อเชื่อถือก็เศรษฐกิจต้องดีก็จะดี ไปนั่งไล่ดูเลยครับรัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจช่วงนั้นจะดีเท่านั้น รัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแย่เท่าไหร่เศรษฐกิจมันจะแย่เท่านั้น นะครับนอกเหนือจาก คุณภาพของการบริหารการจัดการแล้ว ตัวรัฐธรรมนูญจะเป็นคีย์การทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนกัน รัฐธรรมนูญเป็นตัวบอกหมดครับเพราะฉะนั้นท่านเราต้องเอาจริงเอาจังกับรัฐธรรมนูญ เราต้องเอารัฐธรรมนูญที่ดี นะครับอย่าง รัฐธรรมนูญที่ ที่ ที่เถียงกันในในสภา ว่ารัฐบาลนี้ไม่ปฏิญาณตนไม่ครบ เพราะไม่ มุ่งที่จะยึดมั่นและรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งความจริงเนี่ย ผมก็แอบอด พูดในใจไม่ได้ว่า ก็อย่าไปปกป้องเลยรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐธรรมนูญที่มันไม่มีประชาธิปไตยอ่ะ ปกป้องทำไมเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยที่มีหลักนิติธรรมเป็นสากลเพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อสังคมที่ดีขึ้น เพื่อคนไทยทุกคน จะได้มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน นะครับรัฐธรรมนูญมีความหมายนะครับฝากคิดด้วยครับ
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ